สวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่ของ Healthy Jack คุณชอบหอยแมลงภู่ไหม ฉันอยากจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ต่อสุขภาพของการรับประทานหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่เป็นแหล่งโปรตีนที่สะอาดและมีคุณค่าทางโภชนาการ อีกทั้งยังเป็นแหล่งของกรดไขมันโอเมก้า 3 สังกะสีและโฟเลตที่ดีเยี่ยมและเกินปริมาณซีลีเนียม ไอโอดีน และธาตุเหล็กที่แนะนำในแต่ละวัน หอยแมลงภู่ได้รับการเลี้ยงแบบยั่งยืนโดยไม่มีผลกระทบด้านลบต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยให้หัวใจเต้นสม่ำเสมอ ลดความดันโลหิต และช่วยให้หลอดเลือดทำงานตามที่ควรจะเป็น หอยแมลงภู่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 EPA และ DHA ในทะเล หากคุณกำลังพยายามลดน้ำหนักหอยแมลงภู่ให้สารอาหารมากมายโดยไม่ให้แคลอรี่มาก หอยแมลงภู่ไม่เพียงแต่ให้โปรตีนประมาณ 20 กรัมต่อการเสิร์ฟ 3 ออนซ์ตามที่ USDA Food Data Central ระบุ ของขวัญจากท้องทะเลเหล่านี้อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการเพื่อรองรับการทำงานทางเพศ รวมถึงวิตามินซีและ B6 หอยเหล่านี้เป็นแหล่งธาตุเหล็กที่ดีเยี่ยมเช่นกัน โดยคิดเป็นประมาณ 30% ของมูลค่ารายวันต่อหนึ่งหน่วยบริโภค เมื่อเร็วๆ นี้พบว่าหอยแมลงภู่หอยและหอยนางรมมีกรดดีอะสปาร์ติกและ NMDA เอ็นเมทิลดีอะสปาเตต อาจมีประสิทธิภาพในการปล่อยฮอร์โมนเพศ เช่นเทสโทสเตอโรนและเอสโตรเจน เช่นเดียวกับหอย หอยแมลงภู่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กซึ่งช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ทุกที่ที่ต้องการ นอกจากนี้ยังมีแมกนีเซียมสูงซึ่งเป็นสารเพิ่มการแข็งตัวของอวัยวะเพศตามธรรมชาติ แร่ธาตุในระดับต่ำมีส่วนทำให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มระดับของคุณให้ดียิ่งขึ้นด้วยอาหารที่อุดมด้วยแมกนีเซียมเหล่านี้ ขอบคุณที่รับชั่วโมง หากคุณคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ กดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องของฉันสำหรับวิดีโอใหม่